คำว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนอันนี้มันพูดยาก ในบริบทของภาครัฐบางเรื่องมันเป็นเรื่องเชิงสังคมมันวัดด้วย ตัวชี้วัดทางการเงินไม่ได้ นะครับมันวัดด้วย IRR ไม่ได้ Net Present Value ไม่ได้ Economic Return บางทีก็ใช้ไม่ได้ นะครับ การจัดซื้อจัดจ้างบ้านเราบางทีก็ไม่สะท้อนให้เกิดความคุ้มค่าของการลงทุนนะฮะ เพราะบ้านเราใช้ระบบ ราคาต่ำสุด นะครับซึ่งถ้ามองทั้งวงจรชีวิตของการใช้ทรัพย์สินนั้นๆ อาจจะไม่คุ้มค่าก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ผมเล่าให้ฟังถึงประเด็นชวนคิดนะครับชวนคิดชวนคุยไม่ใช่ เป็นคำตอบพยายามจะอธิบายว่า ไอ้คำว่าประสิทธิภาพและพูดถึงความคุ้มค่าเนี่ย มันคืออะไร นะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่เราต้องทำงานร่วมกันต่อไปนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมเราไม่ใช้ ตลอดวงจรชีวิตเหมือนต่างประเทศบางประเทศเขาล่ะ นะครับ ก็เพราะเรามองว่ามันไม่แน่นอน ยกตัวอย่างท่านจะซื้อ อะไรที่ไม่กระทบใคร เครื่องจักรสักชิ้นหนึ่ง นะครับในราคา100 บาท นะครับไอ้เครื่องจักรที่ว่าในราคา100 บาทเนี่ยนะฮะเขาบอกเขาสามารถผลิตได้50 หน่วย ต่อวัน รับประกัน1 ปีนะครับแต่ราคา100 บาท มีสินค้าประเภทเดียวกันจากอีกประเทศหนึ่ง นะครับ ราคาแค่50 บาท แล้วโฆษณาว่าทำได้50 หน่วยเหมือนกันภายในระยะเวลา1 ปีที่รับประกันเอานิ้วเดียวพอนะครับ1 ปีนะครับ แต่ไอ้ที่ราคา100 บาทเนี่ย อีก15 ปีข้างหน้าก็ยังทำได้วันละ50อยู่ ไอ้50 บาทที่บอกทำได้50เท่ากันเนี่ย อีก10 ปีข้างหน้าบริษัทเจ๊งไปแล้วยังก็ไม่ทราบอะไรมีก็เปล่าก็ไม่รู้ นะครับเผลอๆเริ่มพังตั้งแต่ปีที่2แต่ถ้าประกวดราคากันอย่างเป็นธรรม ยังไงยังไงเจ้า50 บาทก็ต้องชนะ นะฮะงั้นผมก็อยากตั้งคำถามว่าในฐานะที่เป็นประชาชนเนี่ยท่านอยากได้อะไร นะครับทีนี้การที่ภาครัฐจะทำแบบนั้นได้หมายความว่าเราต้องมีฐานข้อมูลที่น่าเชื่อถือ เราต้องอธิบายให้ประชาชนได้ว่าเอ้ย100 บาทเนี่ยจากประสบการณ์ของประเทศไทยเองหรือจากต่างประเทศเนี่ย อีก5 ปี10 ปี15 ปีมันก็ยังทำงานได้ เท่าเดิม อะไหล่ก็มีแพงกว่าตอนต้นแต่ว่าใช้ได้ เพราะถ้าผมอธิบายให้ท่านฟังไม่ได้ ท่านก็ถล่มผมยับในหนังสือพิมพ์แน่นอน นะครับไปซื้อมาได้ยังไงของแพง นะครับเพราะฉะนั้น หลักการมันดี ผมก็อธิบายให้ฟังตัวกรณีตัวอย่างนะครับแต่ท่านก็ต้องเห็นใจภาครัฐเหมือนกันว่า ถ้าผมทำไปท่านจะด่าผมไหม นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงการคุ้มค่าของการลงทุนมันก็ เป็นเรื่องที่พูดยากเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเมื่อเร็วๆมานี้นะครับในปี 61 นะครับก็รัฐบาลก็ได้มีการออกพระราชบัญญัติ วินัยการเงินการคลังของรัฐนะครับ ซึ่งก็พยายามจะพูดถึงความคุ้มค่าในการใช้จ่ายเงิน ยกตัวอย่างเช่น ถ้ารัฐบาลจะดำเนินนโยบายอะไรก็แล้วแต่ที่มีภาระผูกพัน งบประมาณในระยะหลายๆปี ส่วนราชการเจ้าของโครงการนั้นต้องทำการวิเคราะห์ คุณเอาเงินมาจากไหนภาระงบประมาณเป็นเท่าไหร่และผลที่ได้จากการดำเนินโครงการเป็นอย่างไร นะครับอันนี้ก็เป็นกฎหมายใหม่ เราคุยกันมานานแล้วแหละนะครับโครงการลงทุนของรัฐยังไงบางคนจะต้องทำเรื่องเหล่านี้ถูกไหมฮะ แต่ความเข้มข้นในการดำเนินการในอดีตเนี่ยมันก็มีแตกต่างกันนะครับแต่ตอนนี้กฎหมายบังคับ นะครับเราส่งความเรื่องไปครม.ขอลงทุนเรื่องอะไรก็แล้วแต่กระทรวงการคลังท่านจะตอบเสมอเลยว่าให้คำนึงถึงพรบ วินัยการเงินการคลังไปวิเคราะห์ให้ละเอียด นะครับอย่าตกหล่นอะไร นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะครับของการเพิ่มความคุ้มค่าในการลงทุนนะครับ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องการลดขั้นตอนและระยะเวลาในการปฏิบัติงานเพื่ออำนวยความสะดวก นะฮะพรบอำนวยความสะดวกที่ผมเล่าให้ท่านฟังเนี่ย นะครับ มีมาตราหนึ่งบอกว่าให้ส่วนราชการทุกส่วนราชการเนี่ยต้องไปทบทวนทุก5ปี นะครับว่า สิ่งที่ยังทำอยู่สมควรจะต้องทำไหม ลดระยะเวลาลงมาได้ไหม นะครับ กฎหมายมีผลบังคับใช้ปี 58 รัฐบาลท่านมีมติครม.ไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับต้องลดให้ได้ 50% คือระยะเวลา 50% ภายในผมจำเวลาภายในปีนี้แหละ นะฮะ และอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่า เรากำลังดำเนินการอยู่เพื่อขับเคลื่อนการเพิ่มประสิทธิภาพอย่าลืมนะครับประสิทธิภาพคือใช้อย่างประหยัด ทำให้เกิดผลิตภาพมากขึ้นมีการคุ้มค่าต่อการลงทุนลดขั้นตอนนะฮะอันนี้เล่าให้ฟังไปแล้ว นะครับ ยกเลิกภารกิจที่ล้าสมัยและไม่มีความจำเป็น ปัญหาของบ้านเราคือ ภารกิจส่วนใหญ่เนี่ยกำหนดโดยกฎหมาย กฎหมายบอกให้ทำ ไม่ทำไม่ได้นะครับไม่ทำนี่ละเลยนะฮะ แต่เราก็มีเครื่องมือออกมาอันหนึ่ง นะครับซึ่งผมก็อยากให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการรับรู้นะฮะเราเรียกกันว่า พระราชกฤษฎีกาทบทวนความเหมาะสมของกฎหมาย นะครับซึ่งเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนและประชาชนเนี่ยเสนอให้ส่วนราชการเจ้าของกฎหมายเนี่ยทบทวนความจำเป็นและเหมาะสมของกฎหมาย ว่าปรับปรุงและยกเลิก ดีกว่าไหม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมี2เครื่องมือนะฮะ เครื่องมือแรก คือพรบอำนวยความสะดวกนะครับซึ่งกำหนดให้ส่วนราชการต้องทบทวนทุก5ปี อันที่2ก็คือพระราชกฤษฎีกาทบทวนความเหมาะสมของกฎหมายที่ผมเล่าให้ฟัง สิ่งเหล่านี้ครับมันจะเกิดขึ้นได้ประชาชนเนี่ยต้องมี จิตสำนึกในการมีส่วนร่วม นะครับเขาต้องเข้ามา แสดงถึง การเรียกร้องสิทธิที่เขาควรจะได้ตามกฎหมาย คุณไปขออนุญาตแล้วเขาไม่ตอบสนองคุณภายในระยะเวลาที่กำหนด ตามคู่มือประชาชนที่ผมเล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้ คุณต้องกล้าลุกขึ้นมาทวงสิทธิ์ว่าเฮ้ยท่านครับจริงๆไม่ต้องเรียกท่านนะถ้าถามผมคุณ คู่มือบอก7วันนี่15วันนะผมไม่เห็นได้หนังสือชี้แจงเลย นะ ในกรุงเทพเริ่มมีคนทำ แต่ในต่างจังหวัดไม่มีใครกล้าทำ ไอ้ภาพลักษณ์เจ้าคนนายคนเนี่ยมันยังมีอยู่นะครับอันเนี้ย ด้วยความเคารพ นะครับ อาจารย์บวรศักดิ์ท่านเคยพูดนะข้าราชการเนี่ยถ้าเอ่ยคำว่าด้วยความเคารพเมื่อไหร่เนี่ยไม่เคารพละ ด้วยความเคารพนะครับข้าราชการเราควรจะเลิกได้แล้ว นะฮะ ยึดติดภาพลักษณ์ของการเป็นเจ้าคนนายคนเนี่ยนะครับมันมุ่งเน้นประสิทธิภาพกันดีกว่าทำไงจะให้ บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็วขึ้น นะครับลดภาระค่าใช้จ่ายเขาลงทุนให้มันคุ้มค่า นะครับอะไรที่ไม่จำเป็นไม่ควรทำก็อย่าไปทำ อำนาจอะไม่ต้องไปกอดไว้มากนะครับบางทีมันก็เป็นภาระ นะฮะปล่อยวางซะบ้างนะครับ